เอาละไม่เป็นไร
ทำไม
ไปลูก ไม่ต้องร้องไห้ไม่ต้องเสียใจ แม่จะเป็นทั้งแม่ทั้งพ่อ ขาดพ่อนะก็เรียกว่าทอหักแต่ขาดแม่นะแพแตก แม่จะเป็นทั้งแม่ทั้งพ่อในเวลาเดียวกันไม่เป็นไรลูกเราคนจนหน้าคนจนก็ต้องเจียมตัวจะไปหน้าใหญ่เหมือนพวกเศรษฐีเขาล่ะ
อ้าวก็ได้จะบวชฉันบวชแต่ลืมนั่นนู่นไปถุนไปบวชที่นู่นเดี๋ยวฉันจะไปหาหมอขวัญจะไปหาโต๊ะจีนเอาแบบ ใหญ่ๆดังๆเลย
นี่ไม่น่าตยาก็อย่าว่าอย่างงู้นอย่างนี้เลยนะ
ฮะ ทำไม
ฉันก็เห็นใจเธอในฐานะลูกผู้หญิงด้วยกันแต่ทีนี้ว่าสิงห์ไพเนี่ยฉันเลี้ยงของฉันมาแล้วนี่มันบวชนาคสิงห์ไพฉันก็ต้องบวชเจ้านี้แหละ
อ๋อจะเป็นโยมอุปถากว่างั้นเถอะ
ไม่ทั้งถากทั้งถอนเลย ถอนไม่ทันถาก
อะไร เฮ้ยไปเลย
ไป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 
ตามใจ ได้รู้ดีกัน ไม่ต้องร้องไห้ลูกไปเดี๋ยวแม่จะไปหาหมอทำขวัญตามมีตามเกิดเดี๋ยวไปบวชมินทราด้วยกันนะไปลูกไป